สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่ในช่อง Kids For The World นะครับผม วันนี้ก็จะมาอยู่เครื่องกั้นนะครับ อันนี้เป็นเครื่องกั้นที่อยู่นอกตำบลโนนผึ้งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิม จะเป็นอยู่นอกตำบลโนนผึ้งตรงนู้นที่เราเคยไปถ่าย เนี่ย อันนี้ เป็นเครื่องกั้นตัวเดิม รุ่นเดิม ไม้กั้นรุ่นเดิมลูก เดี๋ยว ไปดูป้ายกันว่ามันเป็นป้ายอะไรเนาะ รถไฟ ระวัง ระ โอ้ไกลมากเลยนะนี่ โอเคนะคะทุกคน นี่ อันนี้แสดงว่า ตรงจุดนี้ที่เขาเขียนไว้ มันเคยเป็นไอ้นั่นมาก่อน ทางลัดผ่านนะครับผม เคยเป็นทางลัดผ่านมาแล้ว <coughs> ขอโทษ ตอนนี้ อันนี้สั่นๆเลยนะ ตอนนี้ใช้ iPad นะ อันนี้ขบวนรถจะมาประมาณ40 นาที ประมาณนั้นผมคาดคะเดา คาดคะเน <laughs> ไว้จะมาประมาณ40 นาทีเนาะ อันนี้ก็ สถานีรถไฟตรง โอเคเนาะ อันนี้ไม่ต้องว่านะ ถ้ามาดูคลิปนี้ก็ ควรไปดูคลิปเก่า ที่ลงไว้นะครับผม เดี๋ยวจะส่งลิงก์ไว้ใต้คลิป เพราะคลิปเก่าจะอธิบายวิธีทำงานของเครื่องกั้นรถไฟ อันนี้เสาสัญญาณ ไปมาเนาะ เดี๋ยวถ้ารถไฟมาเดี๋ยว พ่ออันนั้นอะไรอ่ะ อาจจะเป็นป้ายบอกทาง จุดทางรถไฟก็ได้ โอเคเดี๋ยวถ้ารถไฟมาเดี๋ยวจะถ่ายต่อนะครับผม พ่อไปดูดวงไฟสิ เดี๋ยว รถไฟน่าจะใกล้มาแล้วตอนนี้39แล้ว ถ้าคันนี้ว่าจะเป็น40นาทีเนาะ ตอนนี้39อุ้ยตอนนี้ตื่นเต้นหนักมากเลย <coughs> ขอไกลหน่อย ช่วงนี้มันไอบ่อย อุ้ยยุงเยอะ ถ้าคนจะมาตรงนี้ก็ ระวังด้วยนะครับผม ยุงเยอะ
ตอนนี้ผมเห็นไฟแล้วนะครับ คุณพ่อเห็นไฟแล้วไกลๆนะครับ
โอเคตอนนี้พ่อเห็นไฟแล้วนะครับผม พ่อเห็นไฟแล้วผมว่าเดี๋ยวเครื่องกั้นก็จะเริ่มดัง
เดี๋ยวรถไฟใกล้มาแล้วนะครับทุกคนใกล้มาแล้วไม่ว่าจะมาทางขวามือรถไฟมาจากทาง
ในอีกไม่นาน เนาะเดี๋ยวเริ่มไทแลบเลย
อุบลราชธานีนะครับทุกคน
จนกว่าเครื่องกั้นจะดัง
เดี๋ยวเครื่องกั้นจะติดแล้วก็สัญญาณเครื่องกั้นก็จะดังนะครับ
เริ่ม
เดี๋ยวขยับมาหน่อยจะได้เห็นกันแบบ ชัดๆนะครับ ไม่ไปอยู่ใกล้เนาะ ไปอยู่ใกล้เดี๋ยวมัน มองเห็นไม่เต็มแล้วก็ระวังด้วยเผื่อมีรถมาข้างหลังเนาะ
ที่จริงไม่ทำแลบหรอกเนาะ
เผื่อมีรถมาข้างหลังก็ระวังด้วย
เครื่องก็จะติดแล้ว พ่อบอกว่าพ่อเห็นสัญญาณไม่สิพ่อเห็นรถไฟแล้ว
มาดู อันนี้เครื่องกั้นอัตโนมัติมัน จะทำงานยังไงนะครับโอ้แมลงอะไรมาตอม
อันนี้ถอยมาไกลๆนะ
แมลงเยอะมากเลย
แมลงเยอะจริงๆยุงเยอะ ยุงกับแมลงมาตอมเล่น
มาทำไมรถไฟเป็น
รถไฟน่ากำลังจะมาแล้วแหละ
แบบนี้ ว่ามัน จะเสียงที่หัวใจ
<coughs> โอ้ยช่วงนี้ไอบ่อยมาก ไม่รู้เป็นอะไร ไม่ช่างมัน เดี๋ยว
ใกล้มาแล้วนะฮะรออีกนิดนึง
ใช่ใกล้มาแล้ว
รอ
พ่อบอกว่าพ่อใกล้มาแล้ว
แป๊บเดียว
เดี๋ยวรถไฟก็จะมาแล้วเนาะ ใกล้แล้ว
เดี๋ยวดูว่ามันจะติดตอนไหนนะ
โค้ชเตรียมตัวนะลูก ดูเครื่องกั้นรถไฟติด
ดูว่ามันจะติดตอนไหน
พ่อ
ครับ
นี่
โอ้ยอย่าไป
ใช่มันเพื่อน พ้นไปเอา นิ้วไปถูรถดำๆรถเปื้อนๆขี้ดิน
ตาดูแล้วนะ
โอเคเนาะ เดี๋ยวเครื่องกั้นรถไฟจะติดแล้วนะครับผม ใกล้แล้วแหละ
เครื่องกั้นจะทำงานไหม
ไม่รู้จะทำงานไหม
ดูลุ้นนะครับลุ้น
มาลุ้นลุ้นลุ้น ถ้าไม่ทำงานก็คือเครื่องกั้นเสีย อย่างเดียวที่บอกได้อุ้ยแมลงบินเข้าหน้าจอ เครื่องจะติดแล้ว ถ้าไม่ติดก็ แสดงว่าตรงนี้เครื่องกั้นเสีย เพราะมันมีหลายเคสที่เครื่องกั้นมันไม่ติดโดยที่ไฟเหลืองติดอยู่ ไม่รู้เสียงดังไหม ยังไงก็ไม่ดังหรอกเนาะ
ทุกคนทุกคน
ดูทำไม
ทำไมรถไฟมันมานานจังวะ ช่างมันเริ่มไทยแบบเลย
คือไปหรอก
นั่งอยู่
คนไหน
หน้ารถพ่อเลย ไปเริ่ม
อาจารย์ไปไหมอ่ะ ค่ะ
นี่จะมาเกาะพ่อนะเดี๋ยวพ่อเดินไปแล้วกันตก
อยากขึ้นไปบนหลังคารถ
ดู ฝั่งโน้นเครื่องกั้นดังแล้ว มาแล้วฮะ
นั่นงานติดแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับแต่ไม่มีเสียง
อ๋อ จุดนี้ ลำโพงแตก
ไม่มีลำโพงไม่มีเสียงลำโพงนะทุกคนเราต้องสังเกตเอานะฮะใช่ไหม
ทำไมไฟตรงนั้นมันอันนึงมันติดตลอดเวลาอีกอันนึงไม่ติดเลยพ่
มันค้าง
อดูฝั่งนี้
เห็นไหมไฟสัญลักษณ์ลูกศรก็ขึ้นครับตรงนี้ไม่มีลำโพงไม่มีเสียงลำโพงบัสเซอร์หรือว่าอะไรเลยนะฮะ
ใช่
ดูแค่สัญลักษณ์ไฟแล้วก็เครื่องกั้นลงนะครับ
โอเค QSY นะครับผม
ระวังนะ มาแล้วมาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้ว
บูดมาดังมากเดี๋ยวนับกันว่ามีกี่ตู้นับช่วยกันมีกี่ตู้
มานับกันนะครับว่าขบวนนี้มีกี่ตู้นะฮะ
มีตู้ฟ้าด้วย
รู้สึกว่าจะยาวมากเลยนะครับ
โอ้
หนึ่งสอง
แล้วหนึ่ง 2 3 6 7 8 9 10มี10 ตู้
โอ้ยาวมากเลยนะครับทุกคน ยาวมากเลยไปแล้วหนดไปแล้ว
ใช่
เครื่องกั้นก็ขึ้นแล้วนะครับ
มีทั้งหมด10ตู้เนาะสรุปได้มีตู้นอน มีชั้น2 4ตู้มีแค่1ตู้เป็นตู้นอน
กัปตันบอกว่ามี10ตู้นะครับเพื่อนๆนับได้กี่ตู้กันเลย
แม่
ลองใครคอมเมนต์ใครพิมพ์เป็นนะครับลองคอมเมนต์มาดูว่านับได้กี่ตู้นะฮะ
อู้พ่อ
ครับผม
เหมือนรถไฟผ่านไอ้กล่องตรงนั้นน่ะ ไม้กั้นขึ้นเลย
ก็มีตัวนับนะ
พ่อ พ่อ
พ่อ
ครับผม
ไม่มี พ่อ
ครับ
ไม่มีคนคอมเมนต์ว่า
เดี๋ยว
เจอ รถไฟ100ตู้
แล้วมีคนคอมเมนต์อย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวพ่อรถไฟจอดรถไฟจอด รถไฟจอด
เกิดเหตุอะไรขึ้น
น่าจะมีรถจากอีกคันหนึ่งกำลังมา
รถไฟจอดเหรอ
ใช่
จอดจริงๆทุกคน
จอดจริงๆ
จอดจริงๆเกิดอะไรขึ้น
น่าจะ
อาจจะกำลังจอดรับผู้โดยสาร ได้ยินเสียงเร่งเครื่องแล้ว เสียงเร่งเครื่อง
มันมีรถไฟจอดนะทุกคน
ใช่รถไฟจอด
นู่นเห็นไหม ซูมให้ดูนะ มันจอดอยู่นะ
พ่อ
ครับ
รถไฟออกแล้วพ่อผมได้ยินเสียง
แล้วออกก็เหรอ
โอเค เดี๋ยวมาเตรียมตัวดูขบวนต่อไปถัดไปกันเลยครับที่หัวรถจะเป็น QSY นะ ไม่รู้ขบวนถัดไปจะเป็น QSY อย่างเดิมหรือเปล่า ที่ลากตู้ถอยมา แต่ผมว่าก็ไม่อะเพราะเขา
น่าจะเป็น
QSY ลากตู้ไปแล้วเนาะ
รับ
โอเค
ผู้โดยสาร
เตรียมตัวคอยขบวนถัดไป โอเคเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวดิ พ่อ เจอนายสถานีของจริงแล้วพ่อ
ไหน
เนี่ย มาดู เนี่ย ตัวโคตรเล็กเลย ของจริง เมื่อกี้จิ้งจก
มากล่าวปิดคลิปแรกให้หน่อย
โอเคแป๊บหนึ่ง โอเคนะ เดี๋ยวขบวนถัดไปเดี๋ยวถ่ายต่อ
มาโค้ชขยับออกมาเดี๋ยวไม้กั้นเขาลงนะ
รถจาก QSY เมื่อกี้ เดี๋ยวไม้กั้นจะลงแล้วครับผม เมื่อกี้เห็นเต็มท้องตา รถจาก QSY มันน่าจะสับหัว
ไงไฟมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วมาขยับมาขยับมาโอ้ยมาไวมากเลยตอนนี้
มาไวมาก
จุดนี้ไม่มีรถจอดนะครับมีแต่รถเรานี่แหละจอดเพราะว่า
ใช่
มัน อยู่นอกเมืองนะครับ
เพราะมันมีไฟตัวหนึ่งมันแบบ กระพริบอันนึงมันค้างอันอีกอันนึงกระพริบ
จุดนี้มันอยู่นอกเมืองนะครับทุกคนมันก็เลย ไม่มีรถผ่านไปมามีแต่เรานี่แหละยืนถ่ายเนี่ยรู้สึกว่าไม้กั้นตัวนี้ตกนะฮะทุกคนเห็นไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่
น่าจะโดนชนไปได้รอบหนึ่ง ตัวนี้ก็ไม่มีเสียงด้วยนะครับ
ใช่
ไม่มีเสียงดังตึ้งตึ้งตึ้งนะครับเดี๋ยว
รถจาก QSY มาแล้วพ่อเตรียมตัวนับตู้
รถมาแล้ว อันนี้วิ่ง
รถมาแล้ว
ช้าๆนะครับรถจักรมาแล้ว
อ๋อน่าจะลากกลับเพราะน่าจะมีอีกขบวนหนึ่งมา
ก็ ท่านผู้ชมก็
คาดเดานะ
เพื่อนๆนะครับลองนับดูนะครับ
โอ้คราวนี้เปิดไฟหน้าด้วยเมื่อกี้มัน นั่น
ลองนับดูนะครับมีกี่ตู้ 1 2 3 4
หนึ่งตู้นอนชั้นสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า มีเก้าตู้
ไปแล
มีเก้าตู้พ่อมีเก้าตู้
้ว มี9เหรอ
คราวนี้มีเก้าตู้ตู้ชั้นสองสองตู้แล้วก็ตู้ชั้นสองชั้นตู้ชั้นสองนอนหนึ่งตู้ก็คือ ตู้ชั้นสองนอนหนึ่งตู้กับตู้ชั้นสองนั่งหนึ่งตู้
กัปตันบอกว่ามี9นะครับ
แต่มันจะเป็นสีแดง น่าจะเป็น เขตนี่แหละ นู่น
ไปแล้วนะครับ นับกันทันไหมนับทันกันไหมเมื่อกี้
ใช่
กัปตันบอกว่ามี9ไม่รู้9จริงหรือเปล่า
เดี๋ยว อู้ไม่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 ขอไม่ไม่ขออย่าเยี่ยวตอนนี้อย่าเยี่ยวตอนนี้
มันมีภาพที่ดูไม่ได้นะครับไม่ได้แพนกล้องให้เห็นนะครับ
โอ้ย
ก็นั่นแหละฮะ เมื่อกี้มี เห็นไฟแวบๆเหมือนกันไหมเมื่อกี้ เหมือนมีไฟแวบขึ้นแวบหนึ่งไม่รู้ตาฝาดไปหรือเปล่า
ใช่ ผมก็เห็น น่าจะสัญญาณขัดข้อง คิดว่าเป็นรถไฟ โอเคเนาะเดี๋ยวผมว่าผมจะคาด
ครับผม ไฟเหลืองยังติดอยู่
คะเนว่ามันจะมีอีกขบวนหนึ่งเนาะ ขบวนชานเมืองนี่แหละเดี๋ยวผมจะเตรียมตัวถ่ายขบวนที่3เพราะน่าจะถ่ายแค่2ขบวน โอเคเนาะเดี๋ยวเตรียมตัวเลยโอเคเนาะเดี๋ยวเอาขบวนที่3มาตัดเป็นช็อตแต่ก็จะเอาขบวนที่3มา ทำเป็นคลิปเต็มเหมือนเดิม แค่เอาขบวนที่3มาตัดเป็นช็อตเพราะน่าจะเป็นขบวน IAN ที่ไม่เคย ได้เห็นมานานแล้ว เนาะ IAN สีเก่ามันน่าจะเคยเป็นสีม่วงหรือสีน้ำตาล โอเคเดี๋ยว คอยรถไฟผมว่าคราวนี้ ผมจะแอบทำเสียง แกล้งพ่อ <laughs> แกล้งพ่อแกล้งพ่อ แต่ไม่ได้ทำแกงกะหรี่ให้พ่อหรอก โอเคเนาะเดี๋ยวแอบทำเสียง เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ยินเสียงผมอยู่ โอเค
มาตีหัวเด้อ
โอเค ตอนนี้เห็น ไฟแล้วครับผม แต่ไม่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่า น่าจะไม่ติดกล้อง โอเคเห็นแล้ว เป็นรถจากที่แบบ ดีเซลราง แนวดีเซลรางเนาะ ผมจะรีบไปหาตรงนี้แหละ เห็นไฟรถไฟแล้วเดี๋ยวรถไฟก็มา
ไหนเห็นมีเลย
เดี๋ยวมาใกล้ๆหน่อย
ไม่เห็นมีเลย
มันมีไฟหนึ่งที่แบบมันจะค้างเลย ติดค้าง
แล้วคนอยู่มั้งถึงมาน่ะ
ที่จริงถ่ายตรงจุด เนี่ยจะถ่ายแบบ เป็นมุมไกล
รอแป๊บนึงอ่ะ แฮปปี้ยังพี่ไปไหน
แต่ช่างเถอะ
เดี๋ยวเรามาดอกมาดอกมาดอกกัน
เดี๋ยวเรามาดับรถ
เดี๋ยวนี่ สวัสดีครับเดี๋ยวเรามารอดูรถไฟนะครับ
โอเคตอนนี้พ่อกำลังถ่ายคลิปช็อต
มารอดูเครื่องกั้นรถไฟ
อยู่
นะ
ใช้ CapCut ตัดโคตรยากเลย
ตรงนี้เป็นเครื่องกั้นอัตโนมัติ
ตั้งแต่ เครื่องกั้นถึงบ้านโคตรนาน แต่ยังไงก็จะลงคลิป2
ว่าอัตโนมัติทำงานยังไง
ทุ่ม ที่จริงคนก็กำลังฟังคลิปนี้แหละที่จะลง2 ทุ่ม
เราอยู่กับน้องโค้ดนะครับ
เครื่องกั้น
ดูเครื่องกั้นรถไฟกันนะ รถไฟน่าจะใกล้มาแล้วแหละ
รถไฟใกล้มาแล้วแหละเห็นไฟแล้ว ผมเดาว่ามันจะเป็นขบวน RHN นะครับผม
จอดแล้วเรามาลุ้นกันครับเรามาลุ้นกัน
นะ เดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆ
วันนี้ไม่เลย
พ่อ ผมว่าไฟมันอยู่ไกลมากเลยนะพ่อ
ไม่เห็นมีไฟอะไรเลย
พ่อ
ครับ
เมื่อกี้หนูเห็นมันเป็นแบบนี้
เพราะว่ายังไงมันจะเป็นไฟที่ ไปถ่ายรถหลังพ่อช่างมัน <laughs> ไม่ค่อยสวยนะ พ่อจะของแบบโคตร บรรทุก
มาตื่น
เพราะว่าตอนนี้รถไฟกำลังปิดไฟอยู่ก็เลยมองไม่เห็น แต่ผมคาดเดาแล้วว่ารถไฟกำลังจะมา โอเคเนาะ ทุกคน
ตื่นปีตาปา
เดี๋ยวรถไฟมาเดี๋ยวเริ่มถ่ายคนนับเลข
สี่พัน
โอเคนะ ตรงนี้มันมองไม่เห็นหรอก
6,000
แต่มันจะมีเครื่องกั้น
8,000
ที่เราเคยไปถ่ายไว้
8,000
อันนี้ถ่าย iPad นะ อย่าลืม ถ่าย iPad ยาก
รอ ฟังเสียงเครื่องกั้นฝั่งโน้นก็ได้
ฮะ
รอฟังเสียงเครื่องกั้นฝั่งโน้นก็ได้ มันจะดังเหมือนตอนเมื่อกี้
1 ล้าน
เดี๋ยวคอยเลย
2 ล้าน
เมื่อไหร่นะรถไฟจะมา ไปช่างเถอะเดี๋ยวรถไฟใกล้มาแล้ว
ล้าน
โอเคเนาะเดี๋ยว
5 ล้าน
รถไฟดับน่าจะปิดไฟโอเค
6 ล้าน
เดี๋ยวจะไปถ่ายตอนรถไฟมา
7 ล้าน
ที่จริงผมชอบขอนี่ว่าเดี๋ยวไปถ่ายรถไฟมาแต่ที่จริงผมจะมีเรื่องขัดหลายอย่างเลยจะช่างมัน โอเคนะคราวนี้ขอพูดน่าจะ
8 ล้าน
เกือบจริงแล้วโอเคเมื่อกี้เห็นไฟของจริงแล้วครับผม นั่นน่ะ ว้าวว้าว โอเคเนาะ
มา รถไฟมา เออมา จะไปชนเอา
เป็นรถ RSN นั่นแหละ
นี่ตรงนี้แหละ
การทำเสียงแกงพ่อ <laughs> รถไฟมาแล้ว เครื่อง
อย่าไปใกล้ลูกถอยมาอีกอันตราย
เสียงนะเสียงมันจะกากไง
เลย
เขาจะ
แบบนี้โอเคนะ
มา
ไม่รู้เสียงเข้าเครื่องหรือเปล่า ไฟโคตรแจ้ง รถไฟจะมาแล้ว
ไหนอ่ะ เอ้า ไหนอ่ะ หาไม่เห็นมี น้องชายก็ไม่เห็น
รถไฟกำลังมาลูก รอไว้
คน
รถไฟน่าจะประมาณอยู่แถวๆตรงนู้น
อย่าเดินไปอย่าเดินไปอยู่นี่แหละอย่าเดินไป รถไฟเวลาเข้ามา
คอยประมาณนานอยู่นะผม
ยุงกัดมาตบยุงให้พ่อหน่อยนี่
เห็นไฟโคตรใหญ่
บอสมาตบยุงให้พ่อหน่อยอยู่มือนี่ มาตียุงให้พ่อ นี่มันบินหนีเฉยๆ
โอเคมา เตรียมตัวแล้ว รถไฟกำลังจะมา
มายังมายัง
มายัง
ยัง
เมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมา อย่าให้มันตึ้ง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 สักที
ตึง ตึงตึง
โคตรก็บ้า
ตึง ตึง ตึง
โปรดเธออยากให้รถไฟมาเร็วๆ
ตึง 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 ตึง
โคตรก็บ้า รถไฟนี่กำลังจะมาแล้วแหละครับ
ไป
ทุกคน
ไป
เมื่อกี้เนี่ยน่าเสียเกินไป
ไป
มันจะไม่ค่อย
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
มันจะไม่ค่อย
เสียงมันจะเข้ากล้อง
ดีนะคลิป ก็คือคลิปมันจะกาก ถ้าในของผม ของพ่อมันคลิปมันจะเท่ แต่ของผมข้อมูลได้เยอะกว่า มั้ง โหไปเลย มีทำเสียงตดนั่นแหละ โค้ดอย่ามาลากพี่ตาลเดิน
ไม่จะไปตรงนู้นสิ
เมื่อกี้เห็นไฟรถไฟน่าจะ วิ่งช้าๆน่าจะมีรถตัดหน้ารถไฟก็เลยวิ่งช้ามั้ง หรือมันยังไม่ทัน ผ่าน แอนเลย ผ่านสะพาน
เรื่องได้ยินเสียงแล้วอ่ะ
ไม่รู้จะติดทันทวงไหม
อยากกินเยี่ยวขี้ชี้ทำไมชี้ทำไม
โอเค พ่อ เพิ่งลอดจากสะพานมาเมื่อกี้ เห็นอยู่ ไฟมันวับวับสูงขึ้นเรื่อยๆแล้ว
มาโค้ดมา
ไหนอ่ะไม่มี
มาออกมามันไม่มีก็ออกมาลูกอันตราย
คุณภาพไม่ค่อยดี อันนี้ถ่าย iPad ก็เลยใหญ่เลยนะ
มาเร็ว
โค้ดถ้าเครื่องกั้นดังอ่ะ ออกมาเลยนะ
มันไม่ดังไง
ผมจะทำเสียงเก่งพ่อ
มาอย่าพูดยาก
อย่าพูดยากโค้ดออกมาลูก
เร็วมันอันตรายอย่าไปอยู่ตรงนั้นออกมา
ออกมา
เดี๋ยวก็ล้มเวลาจะวิ่งจริงๆอ่ะล้มเนี่ยก็คือ โดนรถไฟทับเลยนะ
เมื่อกี้เห็นรถไฟเพิ่งออกมา น่าจะติดในเร็วๆนี้
มารออยู่นี่เร็วเดี๋ยวก็เห็น
เดี๋ยวก็เห็นโค้ด เห็นแสงไฟรถไฟยังลูก
ไง
เห็นยัง ถ้าเห็นแล้วก็รีบวิ่งมา
นั่นไง
มา
มา
นั่นไงนั่น
คาดคะเนว่าจะเป็นขบวน
ไปเลย
เป็นรถไฟ ISN เนาะ มีรถยนต์มาด้วย อันนี้อาจจะเป็นผู้สัญจรคนที่สอง อุ้ยเก่า เจ็บเจ็บ แสงไฟโคตรจะนาน อันนี้ขบวนที่3มาแล้วนี่ที่ผมถ่าย ติดกันโคตรจะยาว ไม่หรอกที่จริง
ไม่ไงหนู
อันนี้เป็นเวลาจริงนะ ของผมจะถ่ายเป็นเวอร์ชันยาวที่สุด ของพ่อมันจะเป็นเวอร์ชันสั้น
นี่ไงมีเสียงรถไฟมาแล้ว
รถไฟ
มาถอยออกมาโค้ช
ถอยออกมาเสียงรถไฟมาแล้ว
มาแล้ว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 ออกมาเร็วๆ
ไม่เป็นไร
ออกมา จะไม่เป็นไรอะไรออกมาไม่เอา เขาไม่ให้ไปอยู่ใกล้แบบนั้น อันตรายลูก
หัวเราะอะไร
รถอย่ามาเสียง
ก่อนนะ
อันตรายดิรถไฟจะชน
เฮ้ย ช่วยเถอะ นั่น เสียง RHN ครับ RHN จริงครับ
ไป
นั่นครับ RHN
ไปที
มาแล้ว มีสี่ตู้ สองหัว หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่มีสี่ตู้โอเคไม้กั้นขึ้นแล้ว พ่อ นะพี่ที่จริง มันมีขบวนที่มีเครื่องสองหัว แล้วก็มี แบบไม่มีเครื่องอีกสองหัว ไอ้ที่มีหัวมันจะไปกรุงเทพอีกไม่มีอันที่ไม่มีหัวหันไปที่ไหนก็ได้ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้พบกันใหม่ คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ